โอ้โหนี่ก็สะดวก
ปั๊มนี้
ใช่ สะดวกสบายมากเลยเนี่ยเนี่ยนะมีมี EV Station Plus นะ มีร้านโอกระจู มี Amazon บอกว่าปั๊มนี้เป็นปั๊มแบบเป็นเป็นเป็น green นะใช่ไหม
ใช่ คอนเซปต์ของเขาคือ
อ่า
green ฉะนั้นเนี่ยคุณภาพล้วนๆโอ้กระจูนี่ก็เป็นที่ยอมรับ
ใช่ ครับเขา
ตอนนี้เรียกว่าเป็นทั้งภูมิภาคแล้ว ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแล้ว
ดังและดังแล้วบอกว่าปั๊มนี้เป็นต้นแบบของ
อ่าฮะ
โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ ก็คือ Oil and Retail นะ ก็มีทั้งน้ำมันด้วยมีทั้งร้านค้าปลีกทั่ว ๆ ไปนะครับผมที่บอกไปมีตั้งหลายร้านค้า ไม่ได้มีแค่ สาม ร้านค้านะนะ มีอีกเพียบเต็มไปหมดเลย แต่จะพูดแค่ สาม ร้านค้านั่นนะ
อ่าจนกว่าที่เหลือจะให้สปอนเซอร์เรา
ถามหน่อยถามหน่อย อันนี้คุณอะไรชื่ออะไรนะ
ชื่อวีครับ
วีอะครับวีมาปั๊มนี้บ่อยไหม
ใช่ครับ เพิ่งเคยมาครับใช่ครับ
เหรอสะดวกสบายเนอะ
ครับผม
บัตรไฟที่นี่มาชาร์จรถ
ใช่ครับใช่
อ๋อชาร์จอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
ปกติมาปั๊มนี้บ่อยไหมครับ
อ๋อผมก็อยู่แถวเนี้ยฮะ
อยู่แถวนี้เหรอครับ แล้วมามาปั๊มนี้พี่ใช้บริการร้านไหนบ้างครับส่วนมาก
ก็ทั่วไปฮะ
ทั่วไปเลยเหรอครับ มาใช้บริการที่ปั๊มนี้บ่อยไหมครับ ผม
ผมมาบ่อยอยู่ครับ
เหรอครับส่วนมากมากินอะไรนะ
ครับ
มีร้านแนะนำไหม
มากินมากินกาแฟครับ
อ๋ออเมซอนใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกที่ที่แนะนำ
กาแฟอเมซอนใช่ครับ ก็หลักๆแล้วตอนกลางวันก็อาจจะมีมาทานข้าวเอ่อเจียงอะไรอย่างงี้บ้างใช่ใช่ครับ
อ๋อเจียงลูกชิ้นปลาอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้บริการร้านไหนบ้าง
ส่วนใหญ่อเมซอนครับ
กินกาแฟใช่ไหมครับ
นิตยาไก่ย่าง
ชื่อแม่กูอ๋อนี่เลยอะ
เออ
จริง จริงดิ อุ้ยน่ากินว่ะ โอ้ร้านนี้แหละนี่ขอแนะนำเองเลยได้ไหมอ่ะ ชื่อร้านข้าวหน้า ว่าพูดไปแล้วไม่รู้มัน
โอ๊ย